เดี๋ยวนี้เรียกคนตายว่าหมดบุญแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น คนที่ไม่ตายแต่หมดบุญมีเยอะ คือคนที่ไม่รู้จักบุญ ใจมันเป็นบาปอยู่อย่างนั้น จึงสะสมแต่บาปอยู่ คำสอนหลวงปู่ชาสุภัทโท เวลาคนหมดบุญก็มักจะมีเรื่องไม่สบายใจ มีเหตุให้เสียทรัพย์ มีภาระจนไม่มีเวลา หรืออาจป่วยจนลุกไปทำบุญไม่ไหว ซึ่งหากเรารอจนเป็นอย่างนี้ แม้จะเห็นคุณค่าของบุญขึ้นมาตอนนั้น ก็ไปทำบุญได้ยากแล้ว คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนรวย บางคนจน บางคนมีทุกอย่าง บางคนแม้แต่หนึ่งอย่างยังยากจะมี บางคนเหนื่อยเกือบตาย จึงจะได้ทรัพย์ บางคนไม่ต้องทำอะไรเลย ก็มีทรัพย์มารอท่า สิ่งนี้ล้วนแต่ถูกกำหนดโดยบุญกรรมในตัวเอง ดังนั้นขอให้เห็นคุณค่าของการหมั่นทำบุญ ในขณะที่เราพอจะมีเรี่ยวแรง และพอจะมีทรัพย์อยู่ เพราะถ้ามัวเพลินใช้บุญไปเรื่อยๆ หรือประมาท รอจนหมดบุญ แม้คิดอยากจะทำบุญในตอนนั้น ก็ยังยากเลย เพราะเมื่อหมดบุญ ทรัพย์เราหมดไปด้วย หรือไม่ก็ป่วย จนจะประกอบการบุญได้ยาก เวลาคนหมดบุญก็มักจะมีแต่เรื่องไม่สบายใจ มีเหตุให้เสียทรัพย์ มีภาระจนไม่มีเวลา หรืออาจป่วยจนจะลุกไปทำบุญไม่ไหว ซึ่งหากเรารอจนเป็นอย่างนั้น แม้จะเห็นคุณค่าของบุญขึ้นในตอนนั้น ก็ไปทำบุญได้ยากแล้ว ฉะนั้นเราควรหมั่นสั่งสมบุญ ขณะที่ยังมีแรง มีเวลา และไม่ป่วยเถิด เพราะหากรอจนไม่เหลืออะไร เวลานั้นมันก็สายไปแล้ว ระวังหมดบุญ คำถามตอบระหว่างลูกศิษย์กับพระอาจารย์ ลูกศิษย์ถาม ตอนนี้ผมกำลังหาเงินให้ได้มากๆ ชีวิตจะได้สบายครับ พระอาจารย์ โยมเคยทำบุญไว้แค่ไหน โยมก็ได้ใช้บุญเท่านั้น ถึงจะดิ้นรนแค่ไหน ถึงจะหามาได้ด้วยวิธีที่ถูกหรือผิดก็ตาม ลูกศิษย์ ถึงผมจะไม่ได้ทำงาน ผมก็จะได้เงินมาเช่นนั้นหรือครับ พระอาจารย์ ใช่ ถ้าถึงคราวได้ ถึงโยมจะไม่ได้ทำมาหากิน โยมก็จะได้มาโดยทางใดทางหนึ่ง หรือจะมีเหตุการณ์มาบีบบังคับให้เราต้องได้ หากถึงคราวเสียเงินหรือคราวชิบหายหมดตัว ถึงเราจะตั้งใจทำมาหากิน เราก็จะชิบหาย ล้มละลาย หมดตัว เพราะชีวิตย่อมเป็นไปตามกรรมที่เคยทำไว้ หากชีวิตเป็นดังที่เราลิขิต คงไม่มีใครตกงาน ไม่มีใครเสียคน ไม่มีใครล้มละลายหมดตัวหรอก ลูกศิษย์ แล้วคนที่เขาเล่นหวยล่ะครับ พระอาจารย์ เราลองสังเกตดู คนที่ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ เกือบทั้งหมด ถ้าไม่ตายก็ชิบหาย เพราะเขาเบิกบุญที่เขาเคยทำไว้ทีเดียวหมด ถึงเขาจะได้เงินมาแล้ว เอาไปทำบุญต่อก็ตาม แต่อย่าลืมว่าเมื่อบุญเก่าที่จะกินในชาตินี้ มันหมดแล้ว เขาก็ต้องชิบหาย หรือต้องตาย ส่วนบุญใหม่ที่เขาทำต่อนั้น เขาก็ต้องรอกินในชาติหน้า หรือในอนาคตอันไกลโน้น ลูกศิษย์ แล้วคนที่คอร์รัปชันล่ะครับ พระอาจารย์ เช่นเดียวกับคนที่เล่นหวย ถ้าเขาเบิกบุญเก่าหมด เขาก็ต้องชิบหาย หรือต้องตายเหมือนกัน ลูกศิษย์ แล้วคนที่ทำมาหากินด้วยความสุจริตล่ะครับ พระอาจารย์ นั่นก็คือการเบิกบุญเก่าเช่นเดียวกัน เบิกบุญหมดเมื่อไหร่ ถ้าไม่ตายก็ชิบหาย เพราะพระองค์จึงสอนให้เราอย่าโลภ หากถึงคราวจะได้เงินมา ก็ให้ได้มาด้วยวิธีการที่บริสุทธิ์เถิด สำหรับคนที่เล่นหวยเล่นการพนัน คนคอร์รัปชันนั้น เขาน่าสงสาร ในอดีต เขาทำบุญไว้แค่ไหน เขาก็ได้แค่นั้น แต่เขากลับเบิกบุญด้วยวิธีที่ผิด ทำให้ชีวิตหลังเบิกบุญหมดแล้ว ต้องทุกข์ทรมาน ทั้งบนโลกมนุษย์ และในนรก ส่วนคนที่ได้เงินมาด้วยความสุจริตและบริสุทธิ์ใจ เมื่อเขาเบิกบุญหมด เขาไม่ต้องไปใช้กรรม ไม่ต้องไปทรมานในนรก ในเมื่อเราทำบุญไว้แค่ไหน เราต้องได้เท่านั้น แล้วเราจะเบิกบุญด้วยวิธีการผิดๆทำไม อย่าใจร้อน อย่าโลภ เดี๋ยวบุญหมด ไม่ตายก็ต้องชิบหายนะ เก็บบุญเก่าไว้กินตอนแก่ไม่ดีกว่าหรือ ลูกศิษย์ แล้วทำไมบางคนทำชั่วจึงได้ดีล่ะครับ พระอาจารย์ เพราะบุญเก่าที่เคยทำไว้มาก เขายังกินบุญเก่าไม่หมด สำหรับบางคนทำดีแต่ไม่ได้ดี เพราะบุญเก่าของเขาไม่มี ส่วนความดีที่เขาทำในชาตินี้ เขาต้องได้รับอย่างแน่นอน แต่จะเร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับว่ากรรมเก่าที่เคยทำไว้จะหมดเมื่อไหร่ ลูกศิษย์ แล้วคนที่มีลูกล่ะครับ เราต้องทำเพื่อลูกไหมครับ พระอาจารย์ ลูกเรามีบุญแค่ไหน เขาก็ใช้เท่านั้น มีหลายคนที่มีเงินมหาศาล แต่ลูกเขาก็ไม่มีปัญญาเรียนได้จบสูงๆ ลูกคนมีเงินบางคนก็เสียคน หรือลูกเขาเป็นโรคร้าย เงินที่เขามีก็ไม่สามารถใช้รักษาโรคที่เป็นได้ เพราะถ้ามีเงินแล้วทำทุกอย่างได้ คนรวยคงไม่ทุกข์ ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตายหรอก จะหาเงินด้วยวิธีใดก็ตาม จะโกงหรือสุจริตก็ตาม มีบุญเก่าเท่าไหร่ก็ได้ใช้เท่านั้น หมดบุญไม่ตายก็ชิบหาย คุณผู้ฟังคะ อย่าลังเลสงสัยกันอีกเลย ว่ามนุษย์เกิดมาเพื่ออะไร เพื่อเรียนหนังสือ เพื่อสร้างความมั่งคั่ง เพื่อเป็นผู้ยิ่งใหญ่ หรือเกิดมาเพื่อสร้างกรรมดี ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร กินบุญเก่า อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต เพราะเงินที่มียังใช้หมดกันได้ แล้วบุญที่ทำในอดีตชาติก็ย่อมหมดได้เช่นกัน สร้างบุญใหม่ก็ทำได้ง่ายๆ อย่าคิดมากมายใดๆ สร้างบุญใหม่ก็คือการทำบุญ ทำทาน ด้วยสิ่งของ ด้วยเครื่องใช้สอย ด้วยเงิน ด้วยจิตใจ ด้วยความเมตตา ด้วยความกรุณา แก่ตนเองและผู้อื่น การสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ก็คือการดูแลพ่อแม่ การกตัญญูรู้คุณ การเดินทางสายกลาง ตามหลักธรรมคำสอนของพระตถาคต มรรคมีองค์แปด คือหนทางแห่งการหลุดพ้น อย่ามัวแต่หลงความสำเร็จในทางโลกิยะ ที่มีแต่จะยึดจะหลงไปกับโลกแห่งการสมมุติ นำใจและกายมาเจริญเป็นผู้รู้ในเรื่องโลกุตระให้แจ่มแจ้งกันเถิดหนา มาเพื่อเตือนสติกันค่ะ มาคนเดียวไปคนเดียว บุญแบ่งกันไม่ได้ อยากได้ต้องทำเองค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่าน